ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม San YouTube จะพาท่านผู้ชมมาชมโคกหนองนา ที่เจ้าของเขากำลังทำนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมมาคือเป็นทางผ่าน ก็เลยอยากจะมาถ่ายทอด ถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมที่อยากทำโคกหนองนาดูเป็นไอเดียนะครับ นี่ก็เป็นร่องที่เขาทำ ลักษณะน่าจะมา ให้ร่องน้ำมากระจายทางนี้ครับ เป็นแนวตรงนะครับ แล้วเขาก็จะเอาดินที่เขาขุดขึ้นมาถมที่ นะครับ เป็นรอยถมที่แล้วก็มีรอยรถขี่ แล้ว หนทางมันอันนั้นครับแดดมันร้อนเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์ พาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ไปลองดูที่เขาทำเป็นบึงใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลักษณะ บึงใหญ่ที่เขาทำไว้เป็น อันนี้ครับ มันจะเป็นรูปแบบ แบบไหนและสวยงามยังไง สักครู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขับมอเตอร์ไซค์ก่อน ก็ค่อนข้าง เจ้าของที่นี่ค่อนข้าง ความลึกจะมากกว่าหน้ากว้างนะครับ ที่ติดถนนนะครับ จะมีความลึกที่มากกว่า ก็เนี่ยครับ แล้วก็อันนี้ฝาก จะถามท่านผู้ชมนะท่านไทยพอรู้คอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะครับ ว่า ไอ้ที่เขาใส่แล้วทำให้น้ำมันเป็นสีออกเขียวๆฟ้าๆอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถแป๊บนึง ผมก็สงสัยว่าผมก็ นึกชื่อไม่ออก ที่เขามาใส่ว่าน้ำในสระเรามันจะกลายโหเจอเจ้าถิ่นแล้วครับ เจอเจ้าถิ่นมาทักทายเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับให้เขาดมกลิ่นเราก่อนนะครับ เปิดว่าตอนที่ผมผ่านมาเนี่ยเจ้าของที่เขาไม่อยู่แต่ว่า ก่อนหน้านี้ที่ผมผ่านมาเจ้าของที่เขากำลังทำอยู่แล้วแมคโครมันเสียงดังผมก็เลยไม่ได้ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับแต่ตอนเนี้ยแมคโครเขาทำเสร็จแล้วก็เลยจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเผื่อท่านใดสนใจนะ นี่นะครับ ลักษณะ ผมแผ่นกล้องแบงกว้างก็โอ้โหก็ เนี่ยครับแล้วจะทำเป็นตะพัก1ตะพัก2ตะพัก3ตะพักแล้วก็ลงบ่อแต่ไม่รู้ว่า ตอนที่ผมมาตอนเขาขุดอะผมไม่ได้มาดูใกล้ๆไม่รู้ว่าข้างล่างอะมีอีกกี่ตะพักหรือเปล่านะครับตะพักน้ำเนี่ยครับลักษณะมันจะเป็นเหมือนถ้าจินตนาการของผมคือปลาวาฬนี่คือหัวปลาวาฬนะครับ ฝั่งเนี้ยฝั่งขวาคือหัวปลาวาฬฝั่งท้ายคือ หางปลาวาฬอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น ก็เผื่อเป็นไอเดียแต่เจ้าของเขากำลัง นี่นะครับ เจ้าของเขาก็ เจ้าของที่กำลังเตรียมที่จะหาพวกหญ้าแฝกพวกอะไรมาปลูก นี่เป็นทางผ่านพอดีผมผ่านเลยอยากมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ FC ช่องได้ฟังเผื่อใครจะเป็นแนวทางนะครับ ก็เอาดินจากก้นบ่อขึ้นมาถมที่ของเราปรับที่ของเรานะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับถ้าเจอโคกหนองนาหรือว่าเจอคลิปอะไรดีๆผม San YouTube ก็จะนำมา ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผม ให้ท่านผู้ชมได้รับชมโอเคครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศจากข้างในไปข้างนอกให้ดูนะครับนี่นะครับนี่จากข้างในนะครับ อันนี้ที่ผมขับเข้ามา ก็จะเป็นสระอยู่ฝั่งขวา ประมาณเกือบ ไม่ถึงครึ่งดีครับประมาณ 40% ของหน้ากว้างของที่นะครับ ประมาณ 40% แล้วก็ยาวไปข้างหน้าประมาณ 50% ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ